ลังของเทศนาถึงเรื่องกิเลสคือตัวของเราลังของ กิเลสคือตัวของเรา
ไผซึ่ง
คิดว่าตัวของเราไผซึ่งไม่ประกอบด้วยรังกิเลสคิดว่าตัวของเรา ไม่ประกอบด้วยรังกิเลส ความกิเลสที่มีในตัวของเรานั้นมากมายล้วนหลายความกิเลสที่มีในตัวของเรานั้นมากมายล้วนหลายเราเรายังไม่กำจัดออกจากตัวของเราเมื่อไรเราก็ไม่ผ่องใสบริสุทธิ์ อย่างพระพุทธเจ้าท่านกำจัดกิเลสออกหมดแล้ว ท่านเรียกว่า ไกลจากกิเลสอะไร ที่จริงมันไม่ได้ไกลหรอกอยู่ใกล้นะ แต่ท่านกำจัดความมืดมนออกจากสันดานของพระองค์ ใสสว่างเจิดจ้าอยู่ทุกขณะ จึงเรียกว่าไกลจากกิเลส พระพุทธองค์ก็เหมือนกันกับพวกเราทั้งหลาย ไม่มีผิดอะไรหรอก มีหูมีตาจมูกลิ้นกายเหมือนกัน อวัยวะทุกชิ้นทุกส่วนเหมือนกันหมด ธาตุสี่น้ำไฟลมเหมือนกันนั่นแหละ แต่พระองค์ตามรู้ตามเห็นทุกจิต ที่มีในตัวของเราที่มีในตัวของพระองค์ ท่านยังเคยกำจัดกิเลสตัวนั้นออกจาก ตัวของพระองค์ได้ ท่านเปรียบเหมือนกับกลอย ที่แช่น้ำจืดแล้ว เอามานึ่งกินได้ เหมือนพวกเรามันไม่ทันหมดจืดกินก็ก็เมาเลย เมาแทบตายหรือตายก็ได้ อันที่มันเมาเมานั่นมันอะไร เข้าใจหรือไม่พวกเรา ตัวใหญ่ๆก็คือ กิเลสใหญ่ๆที่มันทำให้ตัวเมา จนกระทั่งแทบตายไปนั่น คือตัวโลภตัวโกรธตัวหลง ขันธ์เหล่านี้ปกปิด มิดหมดแล้วไม่เห็นไม่มีแสงสว่างแล้ว ความอายก็ไม่มี ความกลัวก็ไม่มี เอาแต่จะได้อย่างเดียว เห็นสิ่งใดก็มีแต่อยากได้อย่างเดียวไม่ว่ามีเจ้าของหรือไม่มีก็ไม่ทราบ ขอได้ให้ได้แล้วก็แล้วกัน อันนั้นแหละกิเลสอันหนึ่งซึ่งมันหนาทึบอยู่ในใจของเรา ความโทสะความโกรธก็เหมือนกัน ถ้ามันเกลียวโกรธมันใครแล้ว มีแต่จะฆ่าจะแกล้งเราอย่างเดียว ไม่คิดถึงเรื่องโทษทุกข์ ทั้งตัวของเราและคนอื่น ตัวของเราก็ถึงซึ่งซึ่งความบาดเจ็บหรือถึงกับตาย ตัวของคนอื่น ต้องเราไปรับโทษทุกข์ ถึงจะประหารชีวิตเหมือนกัน มันไม่คิดถึงหรอกของมัน ความหลงมัวเมาประมาท สารพัดทุกอย่างเป็นเหตุเป็นเบื้องต้น ของความโลภและความโกรธ อันนี้แหละกิเลสใหญ่ ที่มันใหญ่กว่าเพื่อน ทั้งสามอย่างนี้มารุมล้อมหมดแล้ว มืดมิดหมด เลยไม่เห็น ดีเห็นชอบไม่เห็นหยาบละเอียดไม่เห็นบุญเห็นบาปอะไรทั้งหมด แม้ที่สุดแต่บิดามารดาก็ยอมฆ่า ผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง ยอมฆ่าให้ตายเลย ก็หมดเรื่องเท่านั้นท่านยอมฆ่าบิดามารดาแล้ว ไม่ทราบจะไปพูดอะไรอีก จากตัวอื่นนอกจากนั้นก็ ไม่ทราบจะไปพูดยังไงกันอีก ผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดคือบิดามารดา เหตุนั้นจึงว่า กิเลสเหล่านี้เราจะต้องต่อสู้ เราสู้ทุกวันคนใดไม่เห็นกิเลสก็ไม่ไม่ต้องสู้ เลยปล่อยให้มัน ไปตามเรื่อง ให้มันควบคุม จิตของเราตามเรื่อง ถ้าเห็นกิเลสแล้วก็ต้องต่อสู้ เห็นโทษเห็นทุกข์ของกิเลสก็ต้องต่อสู้ ส่วนปลีกย่อยออกไปนอกจากนั้นอีก ต่อสู้ทางตา ต่อสู้ทั้งหู ต่อสู้ทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจ มีตาไว้แล้ว ทำไมจะต้องต่อสู้ มีตาสำหรับให้ดูไม่ใช่หรือ ถ้ามันดูแล้วทำไมยังต้องต่อสู้มัน ความจริงนั้นท่านสู้ตั้งแต่สิ่งที่ไม่ดีหรอก ผจญต่อสู้แต่สิ่งที่มันไม่ดี เห็นรูป สวยสดงดงามเพลิดเพลินยินดีพอใจ เอาแล้วกิเลสเข้ามา พัวพันติดสันดานของเรา มัวหมองหมด มันเห็นรูปมันชอบใจชอบอกชอบใจนั่นแหละ นั่นเหตุให้พัวพัน เป็นเหตุให้ติด เป็นเหตุให้ชอบอกชอบใจ ท่านยังให้ต่อสู้เรื่องเหล่านั้นนะ มันสบายไหมล่ะเป็นนะ ถ้ามันติดมันชอบอกชอบใจมันสบายไหม โดยส่วนมากก็เข้าใจว่ามันสบายนั่นคือปล่อยตาม ความที่ ชอบอกชอบใจยินดีพอใจกันนะ มันเป็นเหตุเดือดร้อน เมื่อเห็นมันก็ชอบใจ คราวนี้มันไม่ใช่มันเห็นอย่างนั้นตลอดเวลา มันไม่เห็นก็พอมันก็อะไรอาวรณ์ นั่นเป็นเหตุให้เดือดร้อน ถ้ามันพลาดพลาดจากไปมันก็เดือดร้อนวุ่นวายอีก ขอให้ได้เห็นอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่เห็นมันก็ วุ่นวายเดือดร้อน ตาเนี่ย ต้องต่อสู้ หูแล้วตานี่ หูนี่ไม่มีที่ปิดบัง ตานั่น ปิดบังได้คือหลับตาก็ได้ แต่ว่าตาในมันมีได้หรอ ยังคิดถึงอยู่อ่ะที่เห็นนั่นแหละ นั่นคือตาไหน ตานอกมัน ตามันบอดแล้วก็แล้วเถอะ คนตาบอดมันก็ยัง ชอบบอกชอบใจยินดีกับรูปอยู่ นั้นหูค่ะนี่มัน ปิดไม่อยู่ละ ไม่มีเครื่องปิด มันต้องได้ยินกระทบกระเทือนยังไง สิ่งที่ชอบใจ มันก็ยินดีพอใจ สิ่งที่ไม่ชอบใจก็เดือดร้อนวุ่นวาย อย่างคน มาด่าดูถูกเหยียดหยามเรา กระทบปั๊บร้อนว่าก็ถึงหัวใจ คนมายกยอสรรเสริญ จะดีอิ่มอกอิ่มใจพออกพอใจ นั่นแหละท่านอยากให้ต่อสู้ ต่อสู้ให้มันชนะมัน จนมันไม่ดีใจไม่เสียใจ มันยังค่อยสบาย จมูกเหมือนกันค่ะ ถ้าสูบเข้าไป มันเหม็นก็เกลียดโกรธ ไม่พออกพอใจ ทางหอมก็ชอบอกชอบใจยินดีอย่างนั้นแหละ อยากสูบอยู่ตลอดเวลา เหมือนกันเลย ลิ้น กายและใจก็เหมือนเหมือนกัน มีอารมณ์ทั้งสองอย่าง คือดีใจเรียกอิทธารมณ์ เสียใจเรียกว่านิฏฐารมณ์ไม่พอใจเรียกว่านิฏฐารมณ์ ทั้งสองอย่างนี้ ทั้งสองอย่างนั้นที่เรียกว่า เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนวุ่นวาย ไม่เป็นไปเพื่อความสุข แต่ยากแล้วคนที่จะเห็นความทุกข์เรื่องนี้ยาก จะสามารถเห็นในสุขทั้งนั้น คืออยากจะได้แต่สุขอยากจะได้แต่ชอบใจเรียกอิทธารมณ์ อิทธารมณ์มาเกิดขึ้นมาไม่พอใจก็คิดถึงเรื่องในอิทธารมณ์นั่นแหละ ที่พอใจ หาว่าอิทธารมณ์เป็นความสุขอันแท้ที่จริงมันทุกข์อยู่ในนั้น คือความพอใจมันทุกข์อยู่ในนั้น ความพอใจนั่นแหละเป็นเหตุ ให้มันเกิดทุกข์ สิ่งทั้งปวงมันไม่เที่ยงพระองค์เทศนาไว้อย่างนั้น สิ่งทั้งปวงหมดในโลกไม่มีอะไรดอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่เที่ยง เห็นแล้วก็หายไปเห็นแล้วก็เสื่อมสูญไปเห็นแล้วก็ไม่เห็น สุขกับทุกข์ก็มีราคาเท่ากัน ดีและชั่วมีราคาเท่าเท่ากัน คนเราทุกคนยังตั้งป้อม สำหรับผจญต่อสู้ เรื่องทั้งหลายเหล่านี้แหละ มันทุกเรื่องทั้งหลายนี่จึงค่อยตั้งป้อมสำหรับต่อสู้ ผู้ที่ไม่ได้ตั้งป้อมคือว่า คือไม่ตั้งสตินั่นเอง ก็เลยปล่อยตามเรื่อง ข่าวทุกข์มากๆยังค่อยจะ เดือดร้อนวุ่นวาย วิ่งหาพี่หาน้อง วิ่งหาญาติหาโยม วิ่งหาพระหาสงฆ์ วิ่ง ว่อนทั่วทุกอย่างทั้งหมดไม่มีที่พึ่งแล้วค่ะนี่ ด้วยเหตุที่เราไม่ได้ทำ พึ่งของตนไว้ พระพุทธองค์นั้นจะเทศนาว่า ปฏิปังนะคเวสถะยังโอโคในนานาเสียเกียติ อธิบายให้ฟังเมื่อครั้งก่อน พึ่งเกาะคือให้มีสติควบคุมจิตอยู่ ให้มันสม่ำสม่ำเสมอ เห็นโทษทุกข์ ในความอิทธารมและอนิถารม พิจารณาเห็นโทษทุกข์เหล่านั้น ลงสภาพตามเป็นจริง เครื่องเป็นจริงอะไรท่านเป็นจริงอย่างนั้น เกิดขึ้นมามันเป็นอยู่อย่างนั้นดี ดีมันเป็นอยู่อย่างนั้น ชั่วก็เป็นอย่างนั้น เรียกว่าเห็นตามสภาพตามเป็นจริง ในโลกนี้แต่ไหนแต่ใดมา มีทั้งดีและทั้งชั่ว ปาปนมันนั่นแหละมันนั่นเป็นอยู่สภาพของมัน แล้วปล่อยวางมันได้ นั่นเรียกว่าเห็นสภาพตามเป็นจริง ให้พากันพิจารณาอย่างนี้ เรื่อง ตั้งป้อมสำหรับที่จะ ต่อสู้กันนั่นแหละ ไม่ได้สู้ที่อื่นหรอก สู้ในตัวของเรานี้แหละอยู่ในตัวของเราในในใจของเรานี่แหละ ลบก็ลบในตัวของเรานี่แหละ ไม่ต้องลบที่อื่นไม่ลบต้องลบคนอื่นหรอกแต่ลบกับคนอื่นไม่ได้เรื่อง ลบที่ตัวของเรานี่แหละ มันเกิดในที่นี้ ต้องลบที่ใครเป็นคนลบแล้วคะนี่ สติควบคุมด้วย ด้วยอุบายปัญญา เรียกว่าปัญญาเป็นอาวุธ ใช้ยุทธวิธีด้วยด้วยปืนกล ปืนกลอันนี้ยิงไม่ไม่มีเสียงหรอกจึงเรียกว่าปืนกล ถ้ายิงมีเสียงไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าปืนกล ยิงไม่มีเสียงเลย กระสุนก็ ไม่มี พระพุทธองค์เทศนาว่า คนที่จะเอาชนะข้าศึกได้ ต้องเป็นคนชำนิชำนาญ เป็นผู้คล่องแคล่วว่องไว ยิงเร็วยิงไกล ยิงเร็วยิงไวเท่าไหร่ยิงเร็วยิงไว แล้วก็ยิงไกล ยิงไกลออกไป ยิงถูกข้าศึกหมู่ใหญ่ จึงจะเอาชนะ กิเลสเหล่านี้ได้ ยิงเร็วนั่นแหละยิงไวนั่นคืออะไร ท่วงทันท่วงทีมเลย ไม่ใช่มาคิดไหนทางไหนทัน ยิงเร็วยิงไวมันทันท่วงที คือมีสติควบคุมอยู่ตลอดเวลา มันเกิดจากจิต คิดในการที่จะทำชั่วบาปทุจริตต่างๆพอคิดก็รู้สึกตัวทันที นั่นเรียกว่ายิงเร็วยิงไว จนกระทั่งมันคิดแล้วจนกระทั่งมันปรุงแต่งแล้ว ยังเข้าไปรู้เท่านั้นยังยังไกลอยู่นะ ไม่ได้ชื่อว่ายิงเร็ว หรือมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง บาปอกุศลขวงหมด เลยไม่รู้ตัว แล้วไม่มีการไม่ไม่มีการยิงแล้วนะ หมดเรื่องแล้วไม่มีการยิง ถ้ายิงเร็วนั่น พอรู้สึก มันจะคิดจะปรุงจะแต่ง รู้แต่เบื้องต้นเลยแต่มันคิดวิตกเป็นทีแรกนะ มันวิตกเรื่องไหน กามวิตก ก็ดี พยาบาทวิตกก็ดี มันเกิดขึ้นมารู้ตัวในทันทีเลยทีเดียว นั่นแหละยิงเร็ว ยิงไว ยิงไกลขานี่ มันส่งออกไปไกลคุณ ก็เห็นอีกเหมือนกันนั่นแหละเห็นทันทีทีเดียว มันจะไปไกลแสนไกลก็เห็นทันที มันอยู่ไกลอยู่ไกลเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง อะไรต่างๆทุกอย่างทุกประการ รู้เท่ารู้ทันมันทุกเมื่อ มันนั่นแหละเรียกว่ายิงไกล ยิงไกล ยิงถูกถูกฆ่าศึกงูใหญ่ อันเดียวเท่านั้นแหละ อย่างละวิตก พยาบาทวิตกเกิดขึ้นมา หมู่ของพยาบาทวิตกอะไรต่างๆสารพัดทุกอย่างแวดล้อมมันหมด คือรู้จักเรื่องของพยาบาทวิตก กามวิตกก็ดีพยาบาทวิตกก็ดีวิหิงสาวิตกก็ดี รู้เรื่องมันหมด อันนี้เป็นเหตุ อันนี้ตัววิตกนี้เป็นเหตุ กามวิตกก็เป็นเหตุคือกามวิตกนะ คันถ้าไม่มีกามวิตกแล้วไม่มีไม่มีดอกกาม พยาบาทวิตกก็คือความพยาบาท คือที่แรกนั่นแหละ คันถ้านั้นเป็นวิตกขึ้นมาแล้วก็มันยังค่อยเกิดคันถ้าไม่วิตกก็หยุดเพียงแค่นั้นเนี่ย วิตกเกิดขึ้นก็รู้ในขณะ มันก็อยู่ตรงเพียงแค่นั้น อันนี้เรียกว่าข้าศึก หมู่ใหญ่ คันหากว่าใคร ยิ่งเร็วยิ่งไว ยิ่งไกลยิ่งถูกข้าศึกพวกเนี่ยหมู่ใหญ่แล้วก็ หมดเรื่องแล้วครับ สบายแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราลบลบโดยประการอย่างนี้ ลบกิเลส ภายใน มันมากกว่ากิเลสภายนอกเลยภายในมันมากมากกว่าข้าศึกภายนอกเลย กิเลสภายใน เราไม่รู้เรื่อง นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่นี่แหละกิเลส กิเลสอะไรมันเกิดขึ้นมาก็ไม่รู้เรื่อง คิดว่าจะเอาว่าจะ สู้มันอ่ะ มันเลยสนับสนุนซ้ำอีก คือมันไม่รู้เรื่องของมันนั่น อย่างว่าสมมติว่า เราไปอยู่ในป่าในโลกสบายเยือกเย็นเนี่ย เราจะเป็นเราจะภาวนา ทำไมอยู่ในป่าโลกก็สบายเลยป่านี้ นั่นแหละเนี่ย กิเลสมันมันซ่อนกันมาหัน ไม่รู้ตัวแล้ว สบายแล้วก็นอนเลย กิเลสซ่อนกันมาแล้วไปอยู่ในป่าในโลกไปอดอาหารไป มากน้อยที่จะตา อะไรก็สะสมอะไรก็มั่งมูลอะไรก็หม้อพอกพูนหม้อมูลขึ้น อันนั้นเป็นกิเลสขึ้นมาได้ ไม่รู้ตัว ตั้งใจว่าจะไป หาความสงบสงัด ไปเข้าไปในป่าที่เวก ไปคุยกันเท่ากัน คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดทุกอย่าง จิตก็เพลินหลงไป เราเข้าใจว่าไปเอาจิตไปไปละชำระกิเลสแล้วไปสะสมกิเลสกันอีก เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องช่องสารพัดทุกอย่าง เลยไปทึกไปทึกขึ้น มันซ้อนอยู่นั่นน่ะ เหมือนเหมือนกับอันพวก เขารบกองโจรสมัยนี้แหละ เขาจะรบกองโจรเนี่ยแต่โจรมันเข้าอยู่ในกองทัพมันไม่รู้ตัว มันแทรกซึมไปหัน มันคอยเอา มันคอยจับเอาพิษไหวในตัวนะ เรื่องราวต่างๆมันรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มันยากอย่างนี้แหละการ ต่อสู้มันยากกว่าของภายนอกเลยอีกพวกข้าศึกภายนอกอีก เหตุนั้นยังว่า ถ้าไม่ตั้งใจจริงๆไม่ได้แล้ว ตั้งใจแน่วแน่จริงๆจัง หวังจะลดจริงๆจังดูมันทุกขณะทุกวิถีทาง มันมาทางไหนมันมาอย่างไรต้องให้รู้เรื่องรู้เท่ามัน เรื่องไม่รู้กิเลสมันก็ยากอยู่เหมือนกัน ตั้งใจจะชำระกิเลสแต่กิเลสนั้นแต่ไม่ไม่รู้ตัวกิเลส เลยเอาพ่อพูนกิเลสต่างอธิบายมาว่า นะครับ ปิดนะไฟไม่เปิดก็ทีไฟไม่ออกครับ เอาตั้ง กองทัพของที่แหละ ตั้งกองทัพของที่กายของเรานี่แหละ ขุดสนามเพาะของที่นี่แหละไม่ต้องเอาที่อื่น เอาจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สุด ตั้งมั่นในที่นี้เลย เมื่อเราตั้งมั่นลงในที่นี้เลย ตัวจิตจะเห็นปรากฏขึ้นมาที่ที่นั่นแหละ คือตั้งมั่นลงไปนะความตั้งมั่นนั่นนะเป็นตัวจิต คือตั้งแน่วแน่นั่นนะอันนั้นเป็นตัวจิต คำว่าตั้งมั่นลงแล้วคราวนี้มันก็ลืม มันสิ่งที่คิดนึกสงสัยไปต่างๆมันก็ไม่ปรากฏ มันก็อยู่ในที่เดียว ตัวนั้นแหละตัวจิต อย่าไป ส่งเสริมมัน ส่งเสริมมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งสารพัดทุกอย่างนะ เรียกว่าส่งเสริมข้าศึก เราที่แทนที่จะไปลบกับข้าศึก ไปส่งเสริมมันซ้ำ กองพลมันใหญ่ขึ้นอีกตรงเราเลิกหายไปเป็นกองพลของมันซ้ำ มันยังไงมันก็สู้ไม่ได้เลยที่ละ สู้ไม่ได้คือ อันเหตุที่จะ เดือดร้อนวุ่นวายนะคือสู้ตรงนี้เดี๋ยวไม่ได้ เมื่อสู้ไม่ได้แล้ว คราว มันจะเอาซะก่อนนะคราวนี้มันจะเอา ข้าศึกมันจะเอาตัวของเราซะก่อนนะ การเจ็บการป่วยการไม่อยู่ดีสบาย หรือเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย อันนั้นมันเอาไปคิดหมด ไม่มีเหลือสักนิดเดียว กองทัพมันยกไปหมดเลยตัวของเราไม่มี ค้นหาตัวของเราไม่มีสักอันเดียว มันมีแต่ หมู่ของข้าศึกทั้งหมดนั่นแหละโทษของมัน จึงว่าเราตั้งกองทัพของที่นี้พิจารณาแน่วแน่ในที่นี้เลย ให้มั่นคงในที่นี้เลย จับตัวใจให้มันได้ ค้นหาตัวใจให้มันถูก ใจคือผู้คิดผู้นึกผู้ส่งผู้ใส่อย่าไปคิดไปนึก อย่าไปส่งผู้ใส่ ตั้งตัวเป็นกลาง เป็นอิสระ เรามีอิสระในตัวแล้ว อย่าไปยอมมัน เมื่อมัน จะส่งสายไปก็บอกว่า อันนั้นเป็นข้าศึก อันนั้นเป็นศัตรู อันนั้นเป็นมารหมู่ได้ ยุยวนให้เรา หลงไหล เป็นเหตุให้อยู่ใต้อำนาจของมัน ตั้งจิตอย่างนั้นแล้วก็ ปล่อยวางนั้นออกไปเสีย ตั้งใจให้เป็นกลางๆอยู่ แน่แน่อยู่นั้น อันนี้เรียกว่า ชนะ ข้าศึกได้ อย่าไปส่งเสริม ส่งเสริมมันเป็นกองทัพมันหมดกองทัพเราเลยไม่มีสักคนเดียว เอาละอธิบายให้ฟังมามากเลย ตั้งใจทำ จึงให้ตั้งกายลงไปตั้งใจลงไป ใจคือ เอามาพิจารณาที่กาย เป็นมาเบื้องต้น ไม่พิจารณาอื่นไกลอะไรดอกพิจารณากาย ให้เห็น เกสาโลมานาขานี่เป็นต้น